กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่าน พระคุณเจ้าและท่านเจ้าภาพท่านใดสนใจ ลูกนิมิตหินแกรนิต ลูกนิมิตหินทราย ลูกนิมิตบริวาร ตอนนี้ทางร้าน มีความพร้อมมากนะคะที่จะ จัดตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการนะคะ นำภาพบรรยากาศนะภายใน โรงงานมาให้พ่อแม่ครูอาจารย์ได้รับชมนะคะ แล้วก็ให้ท่านเจ้าภาพได้พิจารณานะคะว่า ชอบลูกนิมิตนะคะแบบไหนในภาพนะคะ ที่สไลด์ขณะนี้เป็นลูกนิมิตแกรนิตค่ะ อันนี้เป็นมีความต้องการของตลาดสูงมากนะคะ ส่วนลูกนิมิตหินทรายก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่า พระคุณเจ้านะคะ สายธรรมยุตก็จะเป็นลูกนิมิตแกรนิตซะเป็นหลักนะคะ นำภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ แล้วก็ท่านใดสนใจสามารถติดต่อทางร้านได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ